ข่าวเชฟยันมาแล้ว ก็กลับมาพบมาเจอกับพ่อแม่พี่น้องปอปูนกรุ๊ปกรุ๊ปกันเนี่ยเหมือนเดิม ก่อนอื่น
มาฟังข่าวเชฟยันด้วยกันนะคะ ฟังเชฟยันเล่าข่าวด้วยกันค่ะ
แชร์นะครับเนาะ ที่เข้ามาชมช่องข่าวเชฟยันมาแล้ว ตลอดจนเครือข่ายมาแล้วมาแล้วของเรานะครับ Thank you so much for watching my channel and กรุ๊ปกรุ๊ป channel โอ้โห เมื่อวานท่านผู้ชมเอ้ย มีท่านผู้ชมนะครับ ทั้งชมทั้งคอมเมนต์ โอ้โห ตอนที่แรกก็ตอบไปตอบมาท่านผู้ชม มือหงิกเลยท่านผู้ชมเอ้ย ท่านผู้ชมแสดงความคิดเห็นเข้ามากันเยอะแยะมากมายก่ายกองนะครับ เกี่ยวกับคลิปที่ต้นลำไยเนี่ยท่านผู้ชมนะครับเนาะ เกี่ยวกับการว่าจ้างทนงทนายให้ลุงนะครับ ให้ลุงพลนะครับเนาะ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ เมื่อวานนี้นะครับ ผมเข้าไปดูคอมเมนต์นะครับ มีนางยานนะครับท่านผู้ชม นางยานนะครับ เข้ามาแสดงความคิดเห็น ผมเห็นข้อความนะครับ อยู่แวบๆนะครับ อ่านยังไม่จบเลยท่านผู้ชมนะครับ ก็มีนะครับ มือดีนะครับ เข้าไปลบท่านผู้ชม เข้าไปบล็อกนะครับ ยังไงก็ตามแต่นะครับ ขอความกรุณาแอดมินที่รักนะครับ ใครจะคอมเมนต์อะไรก็ตามแต่นะครับ อย่าไปลบนะครับ อย่าไปลบ ให้ผมอ่านก่อนนะครับ ให้ผมเห็นก่อน อย่าเพิ่งไปบล็อกเขาเลยนะครับท่านผู้ชม ให้เห็นก่อนนะครับเนาะ ยังไงก็ตามแต่เขาก็มีส่วนร่วมนะครับ ในวิดีโอของผมนะครับ แต่นางยานนะครับ มาเขียนนะครับ มาเขียนบอกว่าอะไรนะ ผมพูดนะไม่ตรงเดือนท่านผู้ชม แต่นางยานนะครับ รู้ดีที่สุดนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ เพราะว่านางยานนะครับ เป็นเจ้าของ เป็นผู้ก่อตั้งนะครับ มูลนิธิขึ้นมานะครับ ฉะนั้นนะครับ เงินผุบเข้า เงินถอยออกนะครับ นางยานรู้ดีที่สุด ฉะนั้นนะครับ อย่ามาสล่อแสแหล่นะครับ หากเรื่องไม่จริงนะครับ ไม่มีมูลนะครับ หมาไม่ขี้ ผมไม่พูดนะครับ อันนี้ขอบอกจากใจนะครับ ผมจะพูดเฉพาะความจริง สิ่งไหนไม่จริง ผมไม่พูดนะครับ หากพาดพิงหรือว่าไปกระทบชื่อใครนะครับ อาจจะเป็นทำให้ท่านเสียอกเสียใจหรือว่าเสียหาย ต้องกราบขอประทานอภัยด้วยนะครับ เพราะว่าไม่เล่าก็ไม่ได้นะครับ ทุกวันนี้นะครับ โอ้โห พวกเขาเรียกว่าธุรกิจการโกงนะครับ การหลอกลวงนี่มีเยอะแยะมากมายก่ายกองนะครับ ถ้าไม่มีพวกเรามาสกัดสกั้นไว้ ต่อไปจะเป็นยังไงท่านผู้ชมนะครับ เยอะแยะมากมายก่ายกองนะครับ ขนาดสกัดสกั้นไว้ยังไม่อยู่นะครับ โผล่ตรงนู้นโผล่ตรงนี้ทีท่านผู้ชม รู้ไหมนะครับ เป็นกระทั่งคนตลอดจนถึงพระท่านผู้ชม อันนี้ขอบอกจากใจนะครับว่ามันเป็นจริง ๆ ถ้าไม่พูดท่านก็ไม่รู้นะครับ เห็นไหมท่านผู้ชมนะครับ มันก็ได้ stop your mouth ของมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เกี่ยวกับการจะมาหลอกลวง ซื้อวัตถุมงคล เช่าวัตถุมงคล เอามา 3 บาทบอกว่า 5 บาทอย่างนี้ เอามา 100 บอกว่าเป็นล้านอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ได้แฉพฤติกรรมของมันออกมาแล้วนะครับ ยังไงก็ตามแต่วันนี้เป็นวันเลขออกท่านผู้ชมนะครับ หลายท่านนะครับที่ชมติดตามเชฟยันมาโดยตลอดนะครับ จะรู้ว่านะครับ อั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ บ้านเลขที่เชฟยันนะครับเนาะ 198 นะครับ หมู่ 5